สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เพื่อนๆพี่น้องชาวอีซูซุมหานครทุกท่านนะครับที่ติดตามในวันนี้นะครับวิดีโอนี้จะเป็นวิดีโอแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของช่วงล่างเนาะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นของตัวนี่ mu-X นะครับ ตัวกระบะสี่ประตู นะครับผมแล้วก็ตัวนู้นนู่นนู่นตัว Space Cab นะครับผมที่เป็นที่นิยมในตอนนี้นะครับผม ทีนี้ก่อนที่เราจะมาถึงกับช่วงล่างทั้งสามตัวนี้เนาะเราจะมาดูก่อนว่าไอ้ช่วงล่างแต่ละตัวเนี่ยมันมันเป็นยังไงนะครับมันแตกต่างกันยังไงเอ่อน้องนันเคยนั่งรถ mu-X ไหม
เคยได้นั่งรถทดลองขับบ้างค่ะ
อ่าเป็นไงมันนุ่มนวลไหมหรือว่ามันกระด้าง
นุ่ม มันนุ่มค่ะ เหมือนมันโอบรู้สึกตัวหนูไว้
อ๋อ มันนุ่มใช่ป่ะเหมือนกับว่านั่งรถเก๋งเลยใช่ป่ะแล้วพวกกระบะเคยนั่งไหม
ใช่ ก็เคยค่ะ
เป็นยังไงบ้างความรู้สึกแตกต่างกันไหม
ความรู้สึกแตกต่างกัน
อ่าแตกต่างครับเพราะว่าช่วงล่างรถแต่ละตัวแต่ละรุ่นของมันเนี่ยมันจะถูกออกแบบมาไม่เหมือนกันเนาะเพราะนั้นเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะพาลูกค้าหรือว่าเพื่อนๆของอีซูซุของเรามหานครเนี่ยนะพาไปดูว่าเอ๊ะช่วงล่างแต่ละตัวเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะครับซึ่งช่วงล่างของรถเนี่ยมันจะมีอยู่สองส่วนด้วยกันก็คือช่วงล่างด้านหน้า
ค่ะ
แล้วก็ด้านหลังนะครับแต่สำหรับวิดีโอเนี้ยเราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับช่วงล่างด้านหน้ากันก่อนนะครับเพราะว่ารายละเอียดมันค่อนข้างเยอะแล้วก็มีความสำคัญกับการขับขี่ด้วยนะครับเพราะถ้าเกิดว่าช่วงล่างด้านหน้าไม่ดีปุ๊บเนี่ยเวลาที่เราขับรถเนี่ยเราจะรู้สึกว่าไม่มีความปลอดภัยในการขับขี่
ค่ะ อืม
นะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูที่ตัวรถอีกทีหนึ่งในโรงซ่อมนะครับต่อจากข้างนอกที่เราได้แนะนำตัวรถไปแล้วเนาะทีนี้เราก็จะมาดูเกี่ยวกับอะไหล่ชิ้นส่วนที่เกี่ยวกับช่วงล่างของรถกระบะนะครับ คือวันนี้เนี่ยเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปรู้เรื่องของชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยจะบอกก่อนว่ากระบะตัวที่เราเอามาดูตัวนี้จะเป็นของตัวสี่ประตูเนาะ
ค่ะ
สี่ประตูตัวนี้รูปแบบของเขาที่ออกแบบมาเนี่ยก็จะเน้นเพื่อเกี่ยวกับนั่งแล้วก็บรรทุกเล็กๆน้อยๆนะครับไม่ใช่สำหรับบรรทุกโดยตรงเพราะนั้นช่วงล่างของเขาเนี่ยค่อนข้างจะนุ่มนวลกว่า
ค่ะ
ตัว Space Cab นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าช่วงล่างของตัวกระบะเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับของด้านหน้านะอ่ะ อันดับแรกเลยที่เราจะดูก่อนก็คือตัวนี้ อันนี้รู้จักไหมอะไร
ไม่ทราบเลยค่ะ
อันนี้เป็นปีกนกตัวล่างนะครับ
อ๋
ส่วนอันบนนี้นี่ข้างบนนี้
อ
จะเป็นปีกนกตัวบนนะครับจะเห็นว่าปีกนกเนี่ยมันจะมีลูกหมากด้วยนี่นี่ลูกหมากนะฮะลูกหมากอันนี้เรียกลูกหมากปีกนกบนนะ
ค่ะ
ส่วนตัวนี้นี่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 อันนี้จะเป็นลูกหมากปีกนกล่างนะครับผม ส่วนที่เห็นขาวๆตรงนี้นี่อันนี้ จะเป็นลูกหมากแหลกพวงมาลัยนะครับจะทำหน้าที่เวลาที่เราหมุนพวงมาลัยเนาะตัวแกนเนี่ยจะเลื่อนซ้ายเลื่อนขวานะครับเพื่อให้ล้อเนี่ยเปลี่ยนทิศทางการเลี้ยวนะส่วนตัวนี้เนี่ยเขาเรียกว่าลูกหมากปลายแหลกพวงมาลัยนะครับผม ส่วนที่เห็นตรงนี้นี่นี่ลักษณะโค้งๆตรงนี้เขาเรียกว่าเหล็กกันโคลงนะทำหน้าที่เวลาที่ว่ารถเข้าโค้งหรืออะไรปุ๊บเนี่ยจะช่วยให้ตัวล้อเนี่ยยึดเกาะกับถนนได้มากขึ้นนะครับ ส่วนอันนี้นี่ นี่ตัวนี้ที่เห็นนะครับจะเป็นโช้คอัพหน้านะครับพร้อมคอยสปริงนะแต่ทีนี้เนี่ย ไอตัวสปริงรถตัวสี่ประตูกับตัว Space Cab เนี่ยค่าความแข็งของสปริงเนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ตัวสี่ประตูเนี่ยสปริงของเขาค่อนข้างจะอ่อนกว่า
อืม
เพื่อความนุ่มนวลในการขับขี่นะแต่ตัวโช้คเนี่ยสเปคเท่ากันเลย
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นสี่ประตูหรือสองประตูนะสเปคเท่ากันเลยนะครับอันนี้จะเป็นยางกันกระแทกปีกนกล่างเนาะ นะครับเอาไว้สำหรับที่ว่าเวลาที่รถมันมีการเคลื่อนไหวนะครับตัวนี้จะเป็นตัว support ไม่ให้ตัวปีกนกล่างเนี่ยกระแทกกับโครงรถโดยตรงนะครับป้องกันเสียงดังเวลาที่มันตกหลุมตกอะไรนะจุดหนึ่งที่เรามักจะเจอบ่อยๆก็คือว่าทำไมรถมันถึงกินยางเนาะเพราะว่าอย่าลืมว่าเห็นไหมครับปีกนกล่างตัวนี้
ค่ะ
นี่ มันจะมีมุมในการปรับองศา เห็นไหมฮะ
อ๋อ
นี่เอาไว้ปรับตั้งพวก ค่าศูนย์ล้อต่างๆนะทีนี้เมื่อรถมันมีการกระแทกใช่ป่ะ ค่าตัวนี้มันจะมีการปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆเพราะนั้นทางตีเพชรเขาจึงกำหนดว่าศูนย์ล้อเนี่ยควรหมั่นตรวจสอบทุกๆ สองหมื่น โล
ค่ะ
เพื่อไม่ให้ยางเนี่ยมันกินแล้วก็จะมีการสลับยางทุกๆ
อะฮะ
หนึ่งหมื่น โลนะครับเพื่อยางหน้ากับหลังเนี่ยมันกินด้วยกันสม่ำเสมอนะไม่มากเกินไปนะครับแล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งสำหรับรุ่นใหม่เนาะ คือลูกปืนล้อเนี่ย มันจะเป็นลูกปืนแบบตับใหญ่เลย
ค่ะ
ไม่ต้องจาระบีทุกๆสามหมื่นเหมือนเมื่อก่อนละ
อ๋อ
ก็คือใช้ได้ถึงแสนโลเลยถ้าเกิดมันไม่มีการถอนไม่มีการอะไรนะใช้ได้ยาวเลยนะครับโอเคช่วงล่างด้านหน้าก็มีประมาณนี้นะครับผม
อืม
แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูช่วงล่างด้านหลังนะว่ามีอะไรบ้างนะครับอ่ะตามมาเลยครับ อ่าหลักๆของช่วงล่างด้านหลังนะ ตัวนี้ นี่ที่เป็นโค้งๆนี่ขอเรียกว่าแหนบ แหนบถ้าเป็นตัวเอ่อสี่ประตูเนี่ยจะมีทั้งหมดอยู่ สามแผ่น
ค่ะ
ถ้าเกิดเป็นตัว Space Cab เนี่ยจะมีอยู่ประมาณหกหรือห้าแผ่นนะครับผมเพราะว่าอย่างที่บอกไว้แต่ต้นแล้วว่า รูปแบบของสี่ประตูเนี่ยเขาจะออกแบบมาเพื่อสำหรับการใช้งานทั่วๆไปไม่ค่อยเน้นการบรรทุกเท่าไหร่ไม่เหมือนกับตัว
อืม
Space Cab หรือ Spark เนาะเพราะนั้นค่าของแหนบของพวกนี้มันจะเลยต่างกันนะครับ
ค่ะ
อ่ะต่อไปก็คือตัวนี้นี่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 แท่งยาวๆนี่นี่
แท่งอะไรคะพี่ตัวเล็ก
โช้คโช้คอัพ
โช้คอัพ
โช้คอัพหลังเห็นไหมมันจะไม่เหมือนอันหน้าเลย เห็นป่ะอันหน้าจะมีคอยสปริงแต่อันหลังจะเป็นโช้คกระบอกทั่วๆไป
ค่ะ อืม
นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นยางกันกระแทกเพลาหลังนะครับยางกันกระแทกตัวนี้ทำหน้าที่อะไรคือเวลาที่มันมีการกระแทกหรือว่ายุบตัวของอันหลังล้อหลังเนาะ มันต้องกันเพลาไม่ให้โดนกับโครงรถโดยตรงเพื่อป้องกันเสียงนะครับ ข้างหลังเนี่ยจะไม่ค่อยมีระบบอะไรมากมายนะครับแล้วก็ส่วนตรงนี้จะเป็นเรื่องของตัวตรงเตงเนาะเขาเรียกว่าตรงเตงแหนบ เห็นไหมฮะตรงเตงแหนบเนี่ยมันก็จะมียางเอาไว้สำหรับตัวป้องกันการเสียดสีระหว่างตรงเตงกับตัวแหนบนะครับ จะมีเหมือนกันเลยทั้งซ้ายและขวานะครับ อ่าโอเคก็ ช่วงล่างของกระบะก็จะมีประมาณนี้นะครับทีนี้ เคยรู้ไหมว่าเวลาที่ลูกค้าเข้าศูนย์น่ะช่างน่ะเขาจะตรวจสอบอะไรบ้างเกี่ยวกับช่วงล่างนะครับอ่าไม่รู้เนาะอ่าอันดับแรกเลยที่ช่างเขาตรวจสอบนะเรื่องของลูกหมากก่อนเลย เวลาช่างเขาตรวจสอบลูกหมากอันดับแรกเขาจะดูเรื่องของยางก่อนนี่ยางพวกนี้นะ เขาจะดูก่อนว่ายางมันขาดหรือเปล่านะครับไม่ว่าจะเป็นลูกหมากปีกนกล่างหรือปีกนกบนนะครับเขาจะสังเกตว่าขาดไหมถ้าขาดเนี่ยโอกาสที่ทำให้เวลาขับลุยน้ำหรืออะไรปุ๊บเนี่ยน้ำมันจะเข้าไปได้เนาะแล้วทีนี้ถ้าเกิดน้ำเข้าไปเนี่ยตรงนี้เนี่ยแทนที่ว่ามันจะเป็นสนิมเพื่อหล่อลื่นมันกลายเป็นว่าเป็นน้ำเข้าไปหล่อลื่นแทนผลตามมาคือเป็นสนิม และโอกาสที่ว่าลูกหมากหลุดมันก็มีเหมือนที่เราเห็นในในโทรทัศน์เนาะที่ว่าวิ่งไปแล้วหลุดไปทั้งยวงเลย
ค่ะ
นะครับนั่นก็คือส่วนหนึ่งที่ทำให้เราต้องคอยตรวจสอบนะแล้วก็ลูกหมากปลายแหลกเนี่ยเขาจะตรวจสอบโดยการก็คือเนี่ยโยกหมุนตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าหมุนได้ขนาดที่ว่าคล่องตัวนะก็แสดงว่าลูกหมากปลายแหลกมันหลวมเพราะว่าของใหม่ๆปุ๊บเนี่ยมันจะแน่นมากเห็นไหมฮะขยับไม่ไปเลยนะครับ ส่วนอันนี้ ยางหุ้ม ลูกหมากแหลกตัวนี้เขาจะดูว่ามันมีการฉีกขาดหรือเปล่า นะครับเพราะยางตัวนี้ทำหน้าที่ป้องกัน น้ำไม่ให้เข้าไปในระบบแหลกพวงมาลัยนะครับถ้าเกิดมันขาดเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยเขาก็แจ้งลูกค้าให้ทำการเปลี่ยนเพื่อป้องกันความเสียหายของตัวแหลกพวงมาลัยนะ อ่ะ เสียงอาจจะค่อนข้างดังนิดนึงเพราะว่าเราอยู่ในโรงซ่อมนะครับเพราะนั้นเดี๋ยวจะพยายามพูดดังหน่อยนะฮะ ส่วนโช้คเนี่ยเขาก็จะดูว่ามันมีรอยรั่วของน้ำมันหรือเปล่านะครับถึงแม้ว่ามันจะเป็นโช้คแก๊สก็ตามแต่ว่าในระบบของโช้คแก๊สเนี่ยมันก็จะมีน้ำมันไฮดรอลิกด้วยเพื่อเอาไว้ระบายความร้อนของแก๊สเวลาที่มีการเคลื่อนไหวนะครับ บูชต่างๆเนี่ยเขาก็จะดูให้ว่ามันมีการสึกหรอหรือเปล่านะครับถ้ามีการสึกหรอเขาจะแจ้งลูกค้าทราบทีหนึ่งนะครับ
แล้วมีสิ่งไหนที่ต้องระวังบ้างคะเกี่ยวกับช่วงล่าง
โอเคอันดับแรกก่อนเลย เรื่องของการหมุนพวงมาลัย
หมุน
บางทีเราเจอว่าลูกค้าเนี่ยจอดอยู่ที่หมุนพวงมาลัยสุดใช่ป่ะ
ค่ะ
พอหมุนตรงนั้นปุ๊บเนี่ยปั๊ม power มันทำงานหนัก
ค่ะ
ปัญหาตามมาคือ พวกอุปกรณ์ภายในปั๊ม power มันจะเสียหายนะครับเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าเป็นมาได้อยู่กับที่เนี่ยไม่ควรที่จะเลี้ยวล้อโดยตรงนะครับพยายามเคลื่อนตัวจะดีกว่านะครับแล้วก็การบรรทุกอันนี้สำคัญเลยเพราะว่ารถสเปคพวกนี้บรรทุกไม่เกินหนึ่งตัน
ค่ะ
ส่วนมากที่เจอเป็นไงตันกว่าเกือบสองตันนะครับถ้าบรรทุกขนาดนั้นเนี่ยขอแนะนำให้เปลี่ยนเพลาเลยครับเพราะว่าเพลาหลังของเราจากโรงงานเนี่ยมันรับน้ำหนักไม่ได้ขนาดนั้นนะครับจะเห็นว่ารถคอกส่วนใหญ่ที่วิ่งตามถนนทั่วๆไปเนี่ยเขาจะเปลี่ยนเพลาหลังใหม่หมดเลยนะครับเพื่อไม่ให้ป้องกันไม่ให้ลูกปืนล้อมันแตกเนาะผมอย่างที่ผมแจ้งไว้คือว่าตรวจสอบศูนย์ล้อทุกๆ
ค่ะ อืม
สองหมื่น โลเนาะเพื่อป้องกันการกินยางของล้อนะครับผมแล้วก็อย่างหนึ่ง ด้านหลังเนี่ย เรื่องของสเปคลมยางต่างๆนะครับมันก็จะมีตามแจ้งบอกที่ตรงประตูอยู่แล้วว่าเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเอาจริงๆนะถ้าเราไม่ใช้งานเลยปุ๊บเนี่ย หน้าหลังเนี่ยอยู่ประมาณ สามสิบสามถึงสามสิบห้า ถ้าไม่บรรทุกนะประมาณนี้นะครับผมของกระบะก็มีประมาณนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวสำหรับวิดีโอหน้าเนี่ยจะเป็นเรื่องของตัว mu-X
ค่ะ
ว่ามันมีความแตกต่างกันยังไงระหว่างกระบะกับ mu-X นะครับผมติดตามครั้งต่อไปด้วยครับขอบคุณครับ